ทรัมป์ขู่ปูตินส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ กลยุทธ์รัสเซียหยุดยั้งการเคลื่อนไหวนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา เรื่องราวนี้กำลังกลายเป็นจุดสนใจของคนทั่วโลก เพราะมันไม่ใช่แค่คำพูดหรือข่าวลือธรรมดา แต่สะท้อนถึงความตึงเครียดครั้งใหม่ที่อาจสั่นสะเทือนความมั่นคงระหว่างประเทศ ทั้งสหรัฐอเมริกาและรัสเซียต่างเป็นสองขั้วมหาอำนาจที่มีประวัติการเผชิญหน้ากันมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น และตอนนี้ก็เหมือนว่าภาพเหล่านั้นกำลังถูกนำกลับมาอีกครั้ง เมื่ออดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ ทรัมป์ออกมาพูดถึงการใช้กำลังเชิงสัญลักษณ์ด้วยการส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ไปกดดันรัสเซีย มันไม่เพียงแต่เป็นการข่มขู่ทางทหาร แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองไปทั่วโลกว่า สหรัฐอเมริกาจะไม่มีวันยอมปล่อยให้รัสเซียก้าวขึ้นมาเหนือกว่าในเชิงอำนาจนิวเคลียร์ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Putin ต้องคิดหนักเพราะรัสเซียเองก็เป็นประเทศที่มีศักยภาพด้านนิวเคลียร์สูงที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง มีขีดความสามารถทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ การข่มขู่กันด้วยอาวุธนิวเคลียร์ไม่ใช่เรื่องใหม่ในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ หากย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็น อเมริกาและสหภาพโซเวียตต่างก็แข่งขันกันสร้างอาวุธนิวเคลียร์ ขีปนาวุธข้ามทวีปและเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เพื่อแสดงแสนยานุภาพการแข่งขันนี้ทำให้โลกต้องอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า สมดุลแห่งความหวาดกลัว เพราะไม่มีฝ่ายใดกล้าใช้นิวเคลียร์ก่อน เนื่องจากหากยิงจริงๆ จะนำไปสู่การทำลายล้างทั้งสองฝ่าย แต่วันนี้สถานการณ์กลับมาคุกรุ่นอีกครั้ง เมื่อคำพูดของทรัมป์ถูกตีความว่าเป็นการเปิดศึกจิตวิทยาและเป็นการกดดันรัสเซียโดยตรง Putin เองก็ไม่ได้อยู่เฉยการเคลื่อนไหวของรัสเซียในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่ามอสโกพยายามปรับยุทธศาสตร์เพื่อรับมือกับการขยายอิทธิพลทางทหารของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นการเสริมแสนยานุภาพของกองทัพเรือดำน้ำที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ หรือการพัฒนาอาวุธไฮเปอร์โซนิกที่เร็วเกินกว่าระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกาจะสกัดได้ทันนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมรัสเซียถึงยังมั่นใจว่าจะสามารถรักษาสมดุลเชิงอำนาจกับสหรัฐอเมริกาได้แม้จะถูกข่มขู่ก็ตาม กลยุทธ์ของรัสเซียในการหยุดยั้งการเคลื่อนไหวนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาไม่ใช่การเผชิญหน้าโดยตรงเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการใช้เกมการทูตและพันธมิตรระหว่างประเทศ Putin พยายามสร้างเครือข่ายกับประเทศที่ไม่ต้องการเห็นการผูกขาดอำนาจของอเมริกา เช่นจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือการร่วมมือเหล่านี้ทำให้รัสเซียสามารถใช้เป็นกันชนหรืออย่างน้อยก็สร้างแรงกดดันกลับไปยังวอชิงตันได้ เพราะยิ่งอเมริกาต้องเผชิญกับหลายด้านพร้อมกัน ก็ยิ่งไม่สามารถทุ่มทรัพยากรไปสกัดรัสเซียได้เต็มที่ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์น่าจับตามองยิ่งขึ้นคือคำพูดของ Trump มักมีผลกระทบไม่ใช่แค่ในมิติการเมืองภายในสหรัฐอเมริกา แต่ยังสะเทือนไปทั่วโลกคำขู่ในการใช้เรือดำน้ำนิวเคลียร์ของเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงการเตรียมกดปุ่มจริง แต่เป็นการสร้างภาพลักษณ์ว่าหากเขากลับขึ้นมามีอำนาจอีกครั้ง สหรัฐอเมริกาจะดำเนินนโยบายต่างประเทศที่แข็งกร้าวและไม่ยอมอ่อนข้อให้กับรัสเซีย ซึ่งต่างจากบางรัฐบาลที่เลือกใช้แนวทางการเจรจา อย่างไรก็ตามความเสี่ยงที่โลกจะเข้าสู่การปะทะด้วยนิวเคลียร์จริงๆยังคงเป็นสิ่งที่ทุกประเทศหวาดกลัว และนั่นทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างต้องคำนวณให้ดีว่าจะเดินหมากต่อไปอย่างไรเพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามไปถึงขั้นที่ควบคุมไม่ได้ เพราะในโลกยุคนี้การกดปุ่มเพียงครั้งเดียวอาจทำให้เมืองใหญ่หายไปจากแผนที่ และสร้างผลกระทบต่อมนุษยชาติทั้งโลก สิ่งที่น่าตั้งคำถามคือหากการขู่กันด้วยนิวเคลียร์กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ถูกใช้บ่อยเกินไปมันจะทำให้โลกเข้าสู่ภาวะที่ไม่มั่นคงอย่างถาวรหรือไม่ เพราะแทนที่การเจรจาจะเป็นทางออกกลับกลายเป็นการแข่งกันข่มขู่ด้วยอาวุธที่ร้ายแรงที่สุด รัสเซียอาจพยายามสร้างสมดุลด้วยการเพิ่มพันธมิตรและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ส่วนสหรัฐอเมริกาก็อาจเดินหน้ากระจายกองกำลังทางทะเลและอากาศไปยังพื้นที่ยุทธศาสตร์ทั่วโลกเพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังเป็นผู้นำโลกใบนี้ ในท้ายที่สุดเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเผชิญหน้าระหว่าง Trump กับ Putin แต่เป็นการเผชิญหน้าของสองมหาอำนาจที่กำลังส่งสัญญาณไปถึงทั้งโลกว่า สงครามเย็นอาจกลับมาในรูปแบบใหม่ที่รุนแรงและซับซ้อนกว่าเดิม และโลกทั้งโลกจะต้องจับตามองทุกย่างก้าวของพวกเขาอย่างใกล้ชิด เพราะสิ่งที่เดิมพันอยู่ไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ทางการเมือง แต่คืออนาคตของมนุษยชาติทั้งโลก